สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Next-Gen Everest นะคะ เป็นตัว Titanium Plus นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มาพร้อมกับสีส้มคันนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสีที่หายากและรอนานมากๆเลย รวมถึงภายในนะคะ เป็นสีพิเศษด้วยเป็นสีพาลีนนั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,874,000 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับตัวสีส้มนะคะ เพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาท ตัวเบาะพาลีนนะคะ จะเพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาให้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรเลย ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าวันนี้เราได้มีการอัปเกรดชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างเราเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับด้านหน้ามาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นกระจังหน้าของ Ford นะคะ มีโลโก้ Ford ตรงกลางนะ มีตัวกล้องนะคะ ด้านหน้ามาให้นะคะ อยู่ภายใต้โลโก้ ด้านหลังก็จะเป็นตัวตะแกรงแบบนี้นะคะ เป็นตัวรังผึ้งนะ เป็นสีเทากาไฟนะคะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ มีการออกแบบให้เป็นโครเมียมนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเอง ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเอง ลูกค้าสามารถเปิดไฟสูงวิ่งได้เลยนะคะ กรณีที่มีรถสวนมา หรือว่ามีแสงสว่างเพียงพอนะคะ ส่วนของตัว LED นะคะ ในโคมให้เป็นบางดวงเพื่อลดการแยงตาของรถคันด้านหน้า และยังมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ที่ยังสามารถปรับวงเลี้ยวได้ตามตัววงเลี้ยวของตัวพวงมาลัยด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light หรือไฟวิ่งกลางวันนะคะ เป็นรูปทรง C-clamp นะคะ เป็นแสงสีขาวแบบนี้ให้ด้วย มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ตัวกรอบของไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ จะได้รับกับตัวหน้ากระจังนั่นเอง ส่วนตัวกันชนด้านล่างจะตัดตรงกลางนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้สูงสุดถึง 4 จุดเลย และยังมาพร้อมกับตัวเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนนะคะ พร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยนะคะ เขามีมาให้เราแทบจะครบแล้วนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ต่อให้เป็นผู้หญิงขับนะคะ ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการการออฟโรด ตัวนี้ก็เหมาะและก็ใช้งานง่ายมากๆด้วย ด้านข้างยังมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อที่ติดตั้งมากับตัวรถแล้ว เป็นขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย และด้านข้างยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ช่วยจอดเทียบข้างอัตโนมัติ ช่วยถอยรถเข้าซองนะคะ จะทำงานควบคู่กับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของตัว Next Gen นะคะ จะมีมาเฉพาะ Everest ขับเคลื่อน 4 ล้อ และตัว Raptor เท่านั้นนะคะ ล้อแม็กรุ่นนี้ลูกค้าขอติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวล้อแม็กของตัว Fuel Frame นั่นเองนะคะ มีเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้านนอกเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ จับคู่มาพร้อมกับตัวยางคูเปอร์นะคะ AT3 ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R20 นะคะ เป็นยาง all terrain เหมาะกับการขับขี่ในทุกๆพื้นสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือว่า on road นั่นเอง สำหรับแก้มข้างเป็นแก้มข้างรูปตัว C นะคะ ระบายความร้อนได้จริงนะคะ มีการระบุรุ่นเป็นคำว่า Bi-Turbo ให้นะคะนั่นหมายถึงว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ ขนาด 2.0 ลิตรที่เราได้แจ้งไปตอนต้นคลิปนะคะ กระจกมองข้างรุ่นนี้ก็เป็นสีโครเมียมมาให้แบบนี้แล้วนะคะ เพิ่มความหรูหรานะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง รวมถึงมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะที่ตัวกระจกด้วย สามารถปรับมุมใกล้มุมไกลได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อม blind spot ที่กระจกมองข้าง ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยแจ้งเตือนกรณีที่มีรถเข้ามาด้านข้าง หรือว่ามาในจุดที่ลูกค้าไม่สามารถมองเห็นได้ เขาจะมีสัญลักษณ์เตือนให้ที่ตัวกระจกนะคะ แล้วก็มือจับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่มาจากโรงงานเขาจะให้เป็นสีโครเมียมแบบนี้ทั้งหมดเลย กุญแจเป็นกุญแจ smart keyless entry นะคะทำการสอดมือเพื่อปลดล็อก แล้วก็กดปุ่มด้านนอกเพื่อทำการล็อกรถนะคะ แต่ว่ากุญแจจะต้องอยู่ในรัศมีที่รถสามารถจับแล้วก็ค้นหาได้นะคะ สำหรับภายในสีพาลีนต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่แผงข้างประตูเลย แล้วก็มีการเพิ่มไฮไลท์ลูกเล่นนะคะ ตรงแผงข้างให้นะคะ เป็นเหมือนลายไม้แบบนี้เลย มี detail ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะสีพาลีน เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลย ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทาง รวมถึงปรับดุลหลังได้ 2 ตำแหน่งนะคะ แบบนี้เลย และคันนี้นะคะ ออยก็ได้มีการปูนะคะ เป็นพรมให้กับลูกค้านะคะ เข้าแล้วก็รับกับตัวสีรถทำให้ภายในนะคะ ดูหรูหราและสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวพวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ แล้วก็ยังให้ในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control นะคะ พร้อมระบบ Stop and Go เขาจะทำงานรักษาระยะห่างนะคะ ตามความเร็วของรถคันด้านหน้า ไปจนถึงจุดหยุดนิ่งและไปต่อด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กให้สูงสุด 7 จุดเลย แล้วก็มีสามารถปรับโหมดควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ จอดิจิตอลด้านหลังนะคะเขาให้เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วเลย แสดงค่าการใช้งานแบบเต็มระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าความร้อน ตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันรวมถึงทริปการเดินทางที่เราได้ใช้งานไปแล้วนะคะ จะโชว์ที่หน้าจอนี้ทั้งหมดเลย จอคอนโซลกลางนะคะ รุ่นนี้เป็นจอขนาด 12 นิ้วเช่นเดียวกัน รองรับในส่วนของตัว Android ตัว Apple CarPlay นะคะ และยังสามารถโทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์1669 ได้ กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมนิรภัยทำงานระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานนั่นเอง และที่เป็นไฮไลท์ของคันนี้นะคะ ด้านใน เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ที่ลูกค้าถามหาแล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยนะคะ หัวเกียร์มีความสวยงามนะคะ ปรับโหมดนะคะได้เป็น manual นะคะ บวกลบได้ที่หัวเกียร์แบบนี้เลย มีความกระชับนะคะ ใช้งานได้ง่ายด้วย มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ พร้อมระบบออโต้โฮนั่นเอง สามารถใช้โหมดช่วยจอดได้ง่ายๆนะคะ เพียงสัมผัสปุ่มนะคะ control ตรงกลาง ก็สามารถให้รถนะคะ เข้าซองเองได้ หรือว่าจอดเทียบข้างเองได้ แล้วก็ออกจากช่องจอดที่เป็นเทียบข้างได้ด้วยนะคะ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกสูงสุดถึง 6 โหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังปรับเป็น 4 low 4 high ได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ด้านบนเขาก็จะมาเป็น panoramic moonroof นะคะ ยาวถึงแถวที่ 2 เลย ซึ่งจะช่วยให้ห้องโดยสารมีความโปร่ง แล้วก็ไม่อึดอัดจนเกินไปนะคะ ด้านบนราวหลังคานะคะ รุ่นนี้เขาให้เป็นสีโครเมียมมาเช่นเดียวกันนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ signature แล้วนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบเลย เป็นโคมสีดำนะคะ เป็นชิ้นเดียวกับตัวคาดท้าย ซึ่งตัวคาดท้ายนะคะ ก็จะยาวเชื่อมต่อกันกับตัวไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ มีอะคริลิกด้านในเป็นคำว่าเอเวอเรสต์สีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวเทนนะคะ จะเป็นเนื้อสัมผัสที่นูนด้านนอกอะคริลิกจะอยู่ด้านนอก อันนี้สัมผัสแล้วจะรู้สึกถึงความเรียบนั่นเอง มีกล้องด้านหลังมาให้แล้วนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบ kick sensor หรือว่าสามารถเปิดจากตัวคอนโซลด้านใน หรือว่าจะใช้ hands-free ก็ได้แล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังถึง 4 จุดเลย มีไฟตัดหมอกหลังมาให้นะคะ มีอะคริลิกคำว่า Everest แล้วก็ไทเทเนียมมาให้ครบเลย ค่ะสำหรับ Everest ช่วงล่างนะคะ ต้องบอกของให้ในส่วนของตัววัดลิงและคอยสปริง จะทำให้รถนะคะ มีความนุ่มนวลมากขึ้น และอารมณ์การขับขี่ที่สนุกมากขึ้นนะคะ ตอบสนองทุกๆการใช้งานเลยนะคะ ฝาถังน้ำมันรุ่นนี้เป็นฝาถังน้ำมันออโต้แล้ว เพียงแค่กดปลดล็อกจากตัวด้านในนะคะ ก็จะสามารถเปิดถังน้ำมันด้านนอกได้แล้ว เช่นเดียวกันนะคะ บันไดข้างยังได้เป็นบันไดข้างขนาดใหญ่ด้วยเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้านนอกเป็นโครเมียมนะคะ จุดสังเกตของตัวไทเทเนียมพาร์ทนะคะ สังเกตได้ทุกชิ้นที่มาจากโรงงานจะเป็นโครเมียมทั้งหมด แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้เป็นสีไหนแจ้งออยเข้ามาได้เลย อันนี้ออยสามารถทำการตกแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้ด้วย แล้วก็สำหรับ Ford ของเรานะคะ ยังมีแอปพลิเคชัน Ford Plus Connect นะคะทำให้คุณลูกค้าเชื่อมต่อกับตัวรถได้ง่ายขึ้นนะคะ เพียงโหลดแอปพลิเคชันใส่เลขตัวถังของตัวรถทำการเชื่อมต่อนะคะ เปิดระบบก็สามารถทำการสตาร์ทรถปลดล็อกรถรวมถึงค้นหาตำแหน่งรถและศูนย์บริการที่ใกล้เคียงได้ด้วย มีระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวมาให้กับคุณลูกค้าด้วย และระบบช่วยออกตัวขณะจอดรถบนทางลาดชันนั่นเอง ค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ฟอร์ดนะคะ สามารถโทรหาได้เลยที่เบอร์ 0915036932 นะคะ หรือเป็น QR code ที่ขึ้นไว้ให้ในคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยทำรีวิวคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ออยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
All stop.